ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านทุเรียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางสุรินทร์-ลำชีนะคะเราก็มาดูราราคาทุเรียนนะคะพี่ๆเขาก็จะขายแพ็คละ แปดสิบ บาทนะคะ วันนี้เขาก็ลดให้สองแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะฝนตกพี่เขาก็ นี่มีการลดราคานะคะ อันนี้จะเป็นป้ายร้านผลไม้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีราคาแพ็คละแปดสิบบาทนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ นี่แปดสิบบาทนะคะ แพ็คครั้งนี้มีสาม แถวนะคะ ค่ะแพ็คละแปดสิบบาท นี่ค่ะ ก็จะเป็นราคาทุเรียน ป้ายราคาก็จะโชว์อยู่ให้เห็นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ มาจากทางภาคใต้นะคะ พี่เขาก็จะขายการซื้อแพ็คหนูว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าเราได้เห็นเนื้อ แต่ว่าพี่เขาให้แตะได้นะคะ แล้วก็ราคาคุ้ม เราจะมาซื้อกินทางนี้นะคะ อันเนี้ยราคาใหญ่ดี
ไม่เอาอย่างเงี้ยคุ้มเลย
มันชอบ
คุ้มเลย
จะตังไปแล้วเมื่อกี้
อันนั้นเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ซื้อสองแพ็คร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่อันนี้ก็ได้เยอะนะ
เนี่ยอันเนี้ยก็ได้เยอะเนี่ยอันเนี้ย
เออ
สองร้อยห้าสิบ
เออ
เนี่ย คือมันคุ้มอ่ะ
ค่ะ อ่า นี่เห็นไหมมันคุ้มมันใหญ่ด้วย
อ่า อ่า
หอมนะคะ แล้วก็
คือไม่กินไงก็ก็เสียดาย
อ๋อ พี่เขางดทุเรียนอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังควบคุมน้ำตาลในร่างกาย แต่ว่าพี่เขาเห็นราคา เพราะว่าพี่เขาเคยช่วยปอกทุเรียนเนาะเขาก็เลยจะบอกได้ว่าตรงนี้คุ้มหรือไม่คุ้มค่ะ แล้วก็ได้ราคาใหญ่ ๆ มาก ๆ เลยนะคะ ถ้าสนใจก็มาทาง เส้นนี่ค่ะ สุรินทร์-ลำชีนะคะ ก็จะเห็นป้ายนิสสันอยู่ข้างหน้านะคะ นี่ทางไปบุรีรัมย์นะคะ ก็ก็สนใจราคาทุเรียนได้นะคะ เราก็ มาดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีราคาทุเรียนมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ